วาสและกรมการปกครองครับได้ทำการเปิด operation เปิดยุทธการจำนวน สามแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรครับและยาไอซ์จำนวนหนึ่งกิโลกรัมครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสแถลงข่าวปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติดและติดตามความคืบหน้าการขยายผลจับยาบ้าและยาไอซ์มูลค่ากว่าหนึ่งร้อยสิบแปดล้านบาท ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยพลตำรวจตรีไมตรีสันตยากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสแถลงข่าวจับกุมสองผู้ต้องหาพร้อมยาบ้า สามแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดและยาไอซ์หนึ่งกิโลกรัมในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสรวมมูลค่าของกลางเป็นเงินเกือบสี่ล้านบาทและหากส่งขายต่างประเทศจะมีมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยสิบแปดล้านบาทนอกจากนี้ยังมีการขยายผลตรวจยึดทรัพย์สินอีกสิบรายการซึ่งประกอบไปด้วยอาวุธปืนพกกระสุนปืนแบงก์กันปืนลูกซองโทรศัพท์มือถือเงินสดโฉนดที่ดินทองรูปพรรณรถบัสโดยสารไม่ประจำทางหนึ่งคันและรถจักรยานยนต์สองคัน การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ปปส.ภาคเก้าขยายผลจากการจับกุมพัสดุที่บรรจุยาเสพติดได้ที่บริเวณบริษัทขนส่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้ตรวจสอบถึงปลายทางของการส่งพัสดุพบว่าพัสดุถูกส่งเข้ามาในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจึงเข้าตรวจค้นได้ผู้ต้องหาและของกลางจำนวนมากดังกล่าว
ตุลาคมถึงปัจจุบันครับสามารถจับกุมผู้ต้องหาเกี่ยวกับคดีรายยา สองหมื่นเก้าพันหกสิบเอ็ด เม็ดครับเฮโรอีน หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ กรัมยาอีเจ็ดสิบห้า เม็ดครับและรวมตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่าที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ประมาณหนึ่งร้อย
สีชมพูไว้ test ครับสีชมพูไว้ test
คือเข้ากับหนึ่ง
ถ้าอย่างเคสครับสีชมพูก็อันนี้ที่ยึดได้ ยึดได้เคสยาบ้าครับ
มีโอนในคนสั่งการเนี่ยสองประมาณโอนคือเขาสั่งเสร็จก็ต้องโอนจ่ายค่ายาไปก็ประมาณสองล้านเก้าที่ตามเส้นทางการเงินได้
ชนุกที่โกลกครับ
ก็รวมๆสิบล้านที่คนมีรายได้ที่
เปิดร้านค้าค้าขายกระเป๋า
ขายกระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋าแฟชั่นเขาค้างค่ายาเขาก็เอาปืนมาวาง
ไม่ใช่ครั้งเดียว
อันนี้
อยู่แถวบ้านพี่ณรงค์
มันเป็นอาวุธปืนที่ว่าอยู่อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่มาของ
แลกกับยา อะไรที่พอขยายผลให้สื่อได้บ้าง ส่งส่งได้นะคะเดี๋ยวโจ้จะขอ
ได้เพราะว่ามันเป็น เขาเปิดเป็น operation ที่ว่าถามเรื่องเครือข่าย ว่าที่เราทำไว้อยู่แล้วพอได้ตัวนี้มาเราก็ค่อนข้างจะยืนยันว่าตัวนี้ว่าว่าไปเขาไปเยี่ยมไปทำอะไรยังไงเราก็ตามพฤติกรรมอยู่แล้ว
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต